สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นั้นก็ได้เรียนเชิญคุณชลิจามาคุยกับท่านผู้ฟังและน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณชลิจาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ เราคงจะคุยกันสักหน่อยหนึ่งว่าเด็กๆ
ค่ะ
หรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยควรจะต้องมีการดูแลสุขภาพกันอย่างดีหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าหนาวเนี่ยก็เป็นหน้าที่อาจจะทำให้เป็นหวัดเป็นอะไรกันได้ง่าย เพราะในเรื่องของการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่เดิมด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแพ้ของต่างๆที่อยู่ในบ้านอย่างพวกเอ่อสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือตัวไรตัวฝุ่นอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะมีอาการแพ้มากขึ้นในช่วงฤดูหนาว
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็เอ่อเชื้อไวรัสพวกไข้หวัดไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะแพร่กระจายมากในช่วงนี้
อืม
แล้วผู้ที่เป็นเนี่ยก็อาจจะมีอาการจามน้ำมูกไหล หรือบางคนที่เป็นโรคหอบหืดโรคปอดเรื้อรังอยู่ก่อนเนี่ยก็อาจจะมีอาการมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปติดไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ร่วมด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของโรคผิวหนังนะคะ ก็พบได้บ่อยในช่วงหน้าหนาวเช่นกันนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งมีไขมันใต้ผิวหนังน้อย แล้วต่อมไขมันก็ทำงานลดลงตามอายุเนี่ย ก็มักจะมีอาการผิวแห้งคันหลังอาบน้ำนะคะ
อืม ค่ะ
คนที่ผิวแห้งอยู่เดิมเนี่ยก็อาจจะคันมากหรือว่าผิวลอกไปเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนบางรายเนี่ยที่เป็นผื่นผิวหนังแพ้อากาศเย็นเนี่ยก็อาจจะมีผื่นแพ้อากาศเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วงนี้
ค่ะ แล้วมันมี
งั้นเราก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ
ค่ะ ทีนี้มันมีสาเหตุหรือว่าปัจจัยเสี่ยงยังไงคะที่ทำให้มันเกิดปัญหาในเรื่องสุขภาพเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ก็ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะคะ ก็เกิดมาจากว่าเอ่อพวกโรคไข้หวัดหรือว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งติดต่อกันได้ทางระบบหายใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นการไอหรือจามเนี่ยก็ทำให้เชื้อโรคกระจายออกมาในอากาศ หรือว่าจากการที่มีเสมหะน้ำลายของผู้ป่วยของผู้ป่วยเนี่ยนะคะเปื้อนอยู่ตามที่ต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่นลูกบิดประตูราวบันไดแก้วน้ำนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาอาจจะไอแล้วเอามือปิดปากใช่ไหมคะเสมหะน้ำลายเนี่ยก็อาจจะมาติดอยู่ที่มือ
อื ม ค่ะ
เมื่อเขาไปจับลูกบิดประตูราวบันไดหรือว่าแก้วน้ำเนี่ยก็จะทำให้มีเชื้อติดอยู่ แล้วพอมือเราเนี่ยไปสัมผัสโดน แล้วเผลอมาจับจมูกจับหน้าของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ ไม่ว่าจะทางจมูกหรือว่าทางตานะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนอาการโรคภูมิแพ้เนี่ยนะคะ ก็ เกิดจากการที่เราอาจจะมีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับสิ่งที่เราแพ้ได้มากขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นพอถึงฤดูหนาวเนี่ย เรากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็อาจจะอยู่ในบ้านมากขึ้นไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแพ้ขนสัตว์เนี่ยก็อาจจะทำให้เรามีอาการมากขึ้น หรือในฤดูหนาวเนี่ยนะคะสว่างช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็อาจจะใช้เวลาในการนอนมากขึ้นการแพ้ตัวไรในฝุ่นตามที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยก็จะมีมากขึ้น
อืม อืมอืม
หรืออาการผื่นแพ้อากาศเย็นหรือคันตามผิวหนังที่ทำให้ผิวแห้งลอกเนี่ยก็เกิดจากอากาศที่เย็นนะคะเมื่ออากาศเย็นยาวนานมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เรามีอาการเหล่านี้เนี่ยมากขึ้นนะคะก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพในช่วงของเอ่อหน้าหนาวนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างโรคที่มีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพมากที่สุดเนี่ย มันเป็นโรคอะไรคะ
ก็เป็นโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะที่เป็นโรคที่พบว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพมากที่สุดในฤดูหนาวนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เอ่อเพราะว่าเป็นโรคที่อาจเกิดผลแทรกซ้อนได้แล้วก็ถ้าหากว่ามีการระบาดเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับประชาชนจำนวนมากได้
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีผู้ป่วยเป็นโรคนี้ปีละ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น คนทีเดียวละค่ะ
อ๋อมากทีเดียวนะคะค่ะ
บางรายอะค่ะก็จะมีอาการเพลียมากมีไข้สูงแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวมากจนต้องไปนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องหยุดงานหรือบางรายเนี่ยก็เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นอาการปอดอักเสบก็ทำให้ต้องนอนโรงพยาบาลบางรายเนี่ยก็ถึงกับเสียชีวิตไปนะคะซึ่งก็มักจะเป็นผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะซึ่ง
ค่ะ อืม
ความต้านทานอาจจะมีน้อยแต่ว่าก็พบไม่บ่อยนักนะคะ
ค่ะ
อาการของโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับโรคไข้ชนิดอื่นๆนะคะนั่นก็คือมีไข้ไอจามมีน้ำมูกระคายคอแต่ถ้ามีไข้มากหรือว่าปวดเมื่อยตามตัวมากเนี่ยก็ต้องระวังว่าอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็มี
อืม ค่ะ
ไข้หวัด สองพันเก้า นะคะมีไข้หวัดนกอะไรพวกนี้ระบาดอยู่ด้วย
อ๋อใช่มี ค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งต้องระมัดระวังนะคะแล้วโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็พบได้ทุกวัยนะคะตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคปอดเรื้อรังโรคหอบหืดอยู่เดิมเนี่ยที่ต้องเข้าออกเอ่อโรงพยาบาลบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นโรคไตวายเบาหวานโรคหัวใจเอ่อหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะคือได้ยากดภูมิคุ้มกันอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนคือปอดอักเสบที่ติดเชื้อจากไข้หวัดใหญ่เองหรือว่าจากเชื้อแบคทีเรียอื่นๆมาแทรกซ้อนเนี่ยได้มากเลยทีเดียวล่ะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วมันจะมีวิธีการรักษาหรือว่าอย่างเขาบอกมีความจำเป็นในการที่เราจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไว้ก่อนอะไรเงี้ย มันเป็นยังไงคะ
ค่ะเรื่องของการที่จะรักษาโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางการแพทย์ก็บอกว่าโรคไข้หวัดใหญ่โดยทั่วไปเนี่ยจะหายเองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ไม่ก็ให้มีการรักษาตามอาการอย่างช่วงที่มีไข้นะคะก็รับประทานยาลดไข้พาราเซตามอลนะคะแล้วก็เช็ดตัวบ่อยๆพักผ่อนมากๆไม่ตรากตรำทำงานหนักนะคะดื่มน้ำอุ่นมากๆถ้าใครที่สูบบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้าอยู่เนี่ยก็จะต้องงดนะคะแล้วก็รับประทานยาลดอาการต่างๆอย่างเช่นถ้าไอก็รับประทานยาแก้ไอมีน้ำมูกก็รับประทานยาลดน้ำมูกอะค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ในวัยเด็กเนี่ยนะคะก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานยาลดไข้ที่มีแอสไพรินเนื่องจากว่าอาจจะทำให้เกิดตับวายหรือว่าสมองอักเสบได้
อืมค่ะ
ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการมากๆนะคะอย่างเช่นหอบเหนื่อยซึมโดยเฉพาะในผู้สูงอายุซึ่งอาจมีไข้แล้วก็อ่อนเพลียโดยอาการไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีอาการซึมสับสนหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลงเนี่ยก็อาจจะต้องนำเข้าพบแพทย์ในโรงพยาบาลนะคะเพื่อให้มีการดูแลรักษากันอย่างใกล้ชิดแต่ว่าก็อาการดังกล่าวเนี่ยอาจจะพบเป็นส่วนน้อยสำหรับยาฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าโรคจะหายเองได้ค่ะ
อืม
แพทย์จะใช้เฉพาะในรายที่มีอาการรุนแรงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ทางการแพทย์เนี่ยก็จะฉีดเฉพาะในรายที่มีโอกาสเกิดผลแทรกซ้อนจากโรคสูงส่วนในคนทั่วไปเนี่ยนะคะก็จะยังไม่มีการแนะนำให้ฉีดเนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยจะได้ผลประมาณร้อยละเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเท่านั้น
อืม ค่ะ
แต่ในผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะได้ผลน้อยกว่านี้ด้วยค่ะแต่นี้สาเหตุของการที่ได้ผลน้อยกว่าวัคซีนชนิดอื่นๆเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เนื่องมาจากว่าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีการกลายพันธุ์ตลอดค่ะ การฉีดวัคซีนเนี่ยก็ควรจะฉีดวัคซีนก่อนถึงช่วงที่จะมีการระบาดของโรคนะคะแล้วเมื่อฉีดไปแล้วสองสัปดาห์เนี่ยร่างกายถึงจะเกิดภูมิคุ้มกันโรคได้
ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันที่เกิดเนี่ยก็จะอยู่ได้แค่หนึ่งปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ก็จะต้องฉีดปีละครั้ง
ค่ะใช่
นะคะ สำหรับกรณีที่ควรจะฉีดวัคซีนเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนะคะหรือผู้ที่มีโรคปอดเรื้อรังโรคหอบหืดโรคหัวใจแล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดหรือไม่ก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังอื่นๆอย่างเช่นโรคไตโรคเบาหวานหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงผู้ที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับ เด็กๆอายุหกเดือนถึงแปดปีเนี่ยนะคะถ้ารับประทานยาแอสไพรินเป็นประจำเนี่ยถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะเกิดตับอักเสบหรือสมองอักเสบได้งั้นจึงบอกว่าไม่ควรจะรับประทานยาที่มีแอสไพรินผสมนะคะ
อืม อืมใช่ค่ะ
ส่วนผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะเอ่อก็จะต้อง
ค่ะ
ควรจะฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือว่าทำงานอยู่ในชุมชนนะคะอย่างพวกที่เป็นแพทย์พยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่ทำงานในสถานดูแลผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยถ้าหากว่ามีการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนป้องกันด้วยเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อได้ง่ายนะคะ
ค่ะ แล้วนี่เราควรจะต้องดูแลสุขภาพของคนเนี่ยนะคะ
นี่
ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยยังไงคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยสำคัญมากเลยทีเดียวล่ะค่ะเพราะว่าถ้าสุขภาพดีเนี่ยก็จะช่วยป้องกันแล้วก็ลดโอกาสการเจ็บป่วยนะคะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ควรจะปฏิบัติดังนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ข้อแรกก็คือจะต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะก็ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพียงพอแล้วก็ครบทุกหมู่นะคะ
อืม ค่ะ
ดื่มน้ำมากๆออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอไม่ตรากตรำทำงานหนักจนเกินไปนะคะแล้วข้อที่สองก็คือจะต้องอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่เข้าไปในที่ชุมชนแออัดโดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตามห้างสรรพสินค้านะคะหรือว่าโรงภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่ที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเทแล้วก็จะมีผู้คนอยู่แออัดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นช่วงที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราก็ไม่ควรจะเข้าไปในที่เหล่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ข้อที่สามก็คือว่าจะต้องหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มสุราแล้วก็ยาเสพติดต่างๆเพราะว่าจะทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ข้อที่สี่ก็คือหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ป่วยเป็นไข้หวัดอยู่นะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้ของร่วมกันอย่างเช่นพวกผ้าเช็ดหน้าแก้วน้ำจานชามช้อนนะคะเพราะจะทำให้
ค่ะ
ติดเชื้อมาได้นะคะแล้วข้อที่ห้าก็คือล้างมือบ่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
เนื่องจากว่ามือเราเนี่ยอาจจะไปสัมผัสเชื้อโรคที่ติดอยู่ตามสิ่งของต่างๆอย่างที่บอกไปแล้วนะคะอย่างเช่นตามราวบันไดลูกบิดประตูแก้วน้ำแล้วพอเราไปสัมผัสเข้าเนี่ยแล้วเผลอมาสัมผัสบริเวณหน้าเนี่ยก็จะทำให้ติดเชื้อโรคได้เพราะฉะนั้นการล้างมือเนี่ยเราก็ควรจะล้างมือนะคะเอ่อด้วยสบู่ธรรมดาประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีหรือใช้น้ำยาล้างมืออื่นๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
อย่างในช่วงที่ไข้หวัด สองพันเก้า ระบาดก็จะมีเจลล้างมืออยู่ตาม
อ๋อใช้เจลใช่ค่ะอือฮึ
ที่ชุมชนต่างๆนะคะค่ะแล้วก็เด็กๆเนี่ยก็จะได้รับการสอนให้ล้างมือโดยการถูให้ทั่วทุกซอกทุกมุมนะคะแล้วก็ใช้เวลาเท่ากับการร้องเพลงช้างนะคะเขาก็มีวิธีการง่ายๆที่จะให้เด็กได้ใช้เวลาในการที่จะล้างมือให้สะอาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อที่หกก็คือจะต้องรักษาร่างกายให้อบอุ่นในช่วงฤดูหนาวหรือว่าช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะในที่ที่หนาวมากนะคะควรจะสวมหมวกด้วยเพื่อลดการถ่ายเทความร้อนออกจากร่างกายใครที่ไปเที่ยวตามดอยต่างๆในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องระมัดระวังร่างกายให้มากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ข้อเจ็ดนะคะถ้าหากว่าเป็นไข้หวัดหรือว่าไข้หวัดใหญ่ก็ควรจะต้องมีผ้าปิดปากแล้วก็จมูกเวลาไอจามนะคะไม่เข้าไปคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้อื่นแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ข้อที่แปดก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังนะคะเราควรจะให้ร่างกายอบอุ่นอยู่ตลอดเวลาโดยใส่เสื้อผ้าหนาๆถ้าอากาศหนาวมากเนี่ยก็ไม่ควรอาบน้ำนานๆนะคะเอ่อไม่จำเป็นต้องอาบน้ำวันละสองครั้งเหมือนฤดูอื่นๆนะคะแล้วก็
อืม
หลังอาบน้ำเนี่ยควรจะมีโลชั่นหรือว่าน้ำมันเนี่ยทาผิวด้วยเพื่อป้องกันผิวแห้ง
ค่ะ
หลังจากที่ได้เช็ดตัวหมาดๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนปัญหาริมฝีปากแตกเนี่ยก็ควรทาด้วยลิปมันแล้วก็อย่าเลียริมฝีปากบ่อยๆบางคนติดนะคะ
อา ใช่
เลียแล้วเนี่ยพอเอ่อน้ำลายแห้งเนี่ยก็จะทำให้ริมฝีปากแห้งไปด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันแห้งอื้อฮือ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะหมั่นคอยดูแลสุขภาพของเรานะคะให้แข็งแรงเพื่อจะได้ป้องกันโรคเพราะว่าถ้าหากว่าบังเอิญเราไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสเสี่ยงเนี่ยแล้วร่างกายไม่แข็งแรงก็จะมีโอกาสติดเชื้อโรคเข้ามาได้ง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ท่านผู้ฟังคะ เนื่องจากว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะในฤดูหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นการที่นั้นกับคุณชลิจาคุยกันนะคะ ในเรื่องข้อระมัดระวังหรือวิธีการต่างๆ ก็ขอให้เด็กๆจำไปนะคะ แล้วก็อาจจะไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับเรานะคะ แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพของเราในหน้าหนาวนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วนะคะ นั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณชลิจาไว้ณโอกาสนี้ พบกับรายการของเราได้ใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ